สวัสดีครับผมมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
เย่
เย่กับพวกเราในช่อง
ปื้มโปรดโลแลน
ปลื้มโปรดโลดแล่นนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในด่านอะไรเนี่ย
แบบหากุญแจ
ด่านต้องหากุญแจ
มัน
กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน
ตรงนี้เจอกุญแจแล้ว
ด่านนี้เราต้องหากุญแจเพื่อที่จะไปไขประตูใช่ไหม
ใช่
เจอกุญแจแล้วอยู่ตรงนี้
ประตู กุญแจอยู่ไหน
ในซอกรู
ในซอกเอ้าแล้วไปยืนขวางทำไมอ่ะ
ที่จริงมันไม่ได้อยู่
ไม่ใช่หยิบ
ในนั้นนะ
ไม่ได้อยู่ในนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่มันอยู่ในนั้น
อยู่ในนั้นเหรอแล้วไปยืนขวางคนอื่นก็ไม่เห็นเลยในตู้มีไหม
ไม่มี
ลิ้นชักหรือเปล่า
คนที่นอนอยู่ไหม
นี่ไงเห็นแล้ว
นี่การ์ดเหรอ
เห็นแล้วนั่นไงคนนี้นอนทับอยู่ ฉันได้กุญแจแล้วไปไขกุญแจกัน
การ์ด เจ๋ง
ยูฮ
ตาเลู ย
ปา
กุญแจแต่ละสีมันก็จะมีประตูแต่ละประตูใช่ไหมเปิดไฟเล่นๆไง
ยู
มีสีซ้ำกันก็มี
เปิดไฟเล่นๆคนนี้ยังไม่ตื่นอีกอะเนี่ย
ขนาดเหยียบหน้านะ
ขนาดอยู่ใกล้ๆแล้วนะ
ขนาดเหยียบหน้าแล้ว
เปิดประตู ประตูจงเปิดเอา
เดี๋ยว
ประตูจงเปิดเปิดมาแล้ว
เราไปไปนะตรงนั้นทำไม
อันนี้ห้อง เฮ้ยอยากจะไปแกล้งคนนี้ต่อ <laughs> โอ้ประตูเปิดแล้วอันนี้ห้องอะไรเหมือนห้องนั่งเล่นไหมมีทีวีด้วย
ข้างตู้มีอามูอัด มีที่นอนด้วย
เอาช่วยกันหากุญแจ
เออ
ข้างตู้มีอามูอัดอยู่
รุมหากุญแจกันเลย
คิดว่ากุญแจต้องอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ในตู้นี้
ลิ้นชักนี้
เนาะ
ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ลิ้นชักล่าง
อ้าว
ชั้นว่างหนังสือ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ก็ไม่มี ในตู้ก็ไม่มี
อยู่ไหนเนาะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปเก็บรีโมทไหม
ลองมองใต้ที่นอนดิ
อยู่ไหน มีรีโมทด้วย
ไม่มี
เอารีโมทไปทำอะไร
เปิดทีวี
รีโมท ไปเปิดทีวี
เปิดทีวีตรงนี้เลย
ในนี้ไงในลิ้นชักอ่ะ
เปิด ทีวี ลิ้นชักไหน ลิ้นชักที่ไหนเดี๋ยว
ลิ้นชักไว้หลายลิ้นชักมาก
ขอเปิดทีวีก่อนเปิดยังไงทีวี
หาทุกลิ้นชักเลย
ปึ๊ด เอ้ารายการ
เปิดอ่ะมันก็เปิดแล้ว
รายการซ่า
อะไรเนี่ยรายการซา
เฮ้ยลองเกิดดิ
แล้วทีนี้
อะไรอ่ะ
เอาตกลงกุญแจมันอยู่ไหนอ่ะ
ตัวผีมันจะโผล่มาในทีวี
อ้าผี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรดำๆ
แล้วมันก็ให้เก็บการ์ดเกม
ตาแดงๆอ๋อมันจะเอาการ์ดมาให้เรา
เฮ้ยการ์ดเกมเก็บการ์ดเกมแล้ว การ์ดเกม
เราก็เก็บนี่ไงเราได้เหรียญแล้วไง
ยู ได้การ์ดเกม
ยูฮูได้หนึ่งเหรียญอยู่ในนี้ไหมนอกกุญแจ กุญแจเจ้าอยู่ไหน
เฮ้ยทีวีพัง
อยู่ในลิ้นชักเลยอ่ะ
เอ้าไฟไหม้ ไฟไหม้
ทีวีพัง
ไฟไหม้อย่าไปเข้าใกล้ไฟไหม้
ขนาด
ไฟไหม้เรียกใครเรียกดับเพลิง
เปิ ดไม่กี่ครั้งมันเนี่ยไฟไหม้เลยเนี่ย
ไฟไหม้แล้ว <laughs> ทีวีเสียเลย
เอาปะ ขอหาโทรศัพท์ก่อน
ทีวีเสีย
เฮ้ย
เอ้าไฟดับแล้วไฟดับแล้วหากุญแจต่อหา
ดับแล้ว
เพื่อเหยียบให้มันดักเอง
กุญแจต่อ กุญแจ
เกือบพี่ปลด
ใครเจอหรือยังมีใครเจอบ้างยัง
เอาน้ำ
อยู่ในไหน
มาราดจากห้องน้ำ
ยังไม่ถึงห้องน้ำเลย กุญแจ ไม่น่าจะมีนะในลิ้นชัก
ยู อะไร
นี่ไงในนี้ไง
ในไหนเอ้านี่ไง ใช่ไหมเอ้ยนี่ไง
ปลาปื้มโผล่ไปได้
นี่
ได้แล้ว
แล้วอ่ะ
ไปกันเลยไปกันเลย
กุญแจ
เกี
ไปกัน
ยร์ปื้มโผล่ได้แล้วยังไม่ได้ขายกุญแจ
โอ้
นี่ไงห้องน้ำอยู่ติดกันเลยอ่ะพูดว่าห้องน้ำอ่ะ
เจอแล้วก็ไม่บอก นี่ไง ห้องน้ำ ห้องน้ำเฮ้ย
ที่เอามาดับ
มีเพื่อนเข้ามาด้วยเพื่อนมีเพื่อน
ทีวีอ่ะ
เพื่อนสวัสดีเพื่อน
เออนึกว่าอยู่ไหนอะพี่โปรด
ในตู้นี้มีไหม
อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยมีตุ๊กตาด้วย
อุ้ยอุ้ย
มันคือตุ๊กตาอะไรขอดูหน่อย
ปิด
เฮ้ยกดที่รูปคนดิ
เอ้ยเป็ดใส่แว่น เป็ดใส่แว่น เจอแล้วเหรอ
ป้า
ลองกดที่รูปคนดิ
เจอแล้วเหรอ
มัน
อ๋อนี่เหรอ
ตอนที่เรากดที่รูปคนอาย
ไม่มีคนอาบ
ตัวมันจะ
ด้วย
น้ำอ่ะ
แดงอ่ะ
เฮ้ยเราเข้ามาได้อ่ะมีคนอาบน้ำอยู่นะ
ตัวมันจะแดงหรือหน้ามันจะแดงจำไม่ได้ละ
มีคนไหมเนี่ย
ป้าดูหน้าดิ
เบคอนนะ
เออหน้ามันจะแดงอ่ะ
นี่ได้เหรียญเพิ่มแล้ว
หน้ามันขืน
ได้เหรียญเพิ่มแล้ว
<laughs> มันโป๊อยู่แล้วเราก็ไปกวนมัน
ก็เลย แช่น้ำไม่กล้าขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ไหน นี่เหรออยู่ตรงนี้เหรอ
จุดแดงๆคืออะไรลองกด
กดชักโครก
วี
เอ้ากดยังไงอะกดไม่ลงกดไม่ลงกดไม่ลง
กด เรากดไม่ลง
กุญแจมาแล้วเราก็ไปเปิด
ต้องกดค้างไหมกดสีแดงนี่เหรอ
ไม่ใช่นะ
กดปื๊ด
น่าจะไม่ใช่
กดยังไงอะ
กดครั้งเดียวแล้วมันก็จะ
วิ่งกดแล้วกดแล้ว
กดแล้วไงเอานั่นไงเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเหลืองเหลือง
น้ำเหลืองนึกว่าน้ำเหลือง
เหลืองเหลืองนึกว่ากุนจิ <laughs> ไม่กล้าหยิบเลยอะเราต้องหยิบใช่ไหมเนี่ยเอาหยิบก็หยิบ
มันก็เปื้อนน้ำมาดิ
มันจะติดมือเราไหมอะเดือมือเหม็นเดีย
อี ห้องอาหารอยากกินอ่ะเอ้ยพูดว่าห้องอาหารมาเลย
มากินไก่กัน
นี่ห้องอาหารโอ้
เราต้องหามีดผ่าไก่ก่อน
มีไก่ตัวเบ้อเร่อเลย
เราต้องหามีดก่อน
เราต้องมาหั่นไก่ให้ได้ก่อน
มีด
เราต้องหามีดก่อน
ต้องหั่นไก่
แต่มีดอะมัน
หั่นไก่
ในตู้มีไหม
อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
หั่นไก่อย่าลืมดูกุญแจด้วยล่ะหามีดอะ
มงคลเปิดประตูให้เปียบหน่อยเจ้าตู้
กุญแจกุญแจ
เปิดตู้เย็นมีอะไรกินไหม
คิดว่ากุญแจมันไม่ได้ซ้ำอยู่ที่เดิมนะถ้ามันเคยอยู่ในลิ้นชักมันคงไม่อยู่
แต่
เราต้องหาที่อื่นไปเรื่อยๆ
ขนมปิ้ง
เออ
ตู้เย็นยังไม่เคยเจอ
ตู้เย็น
ตู้เย็นมีขนมเต็มเลย เหลืองๆใช่ไหมนะไม่ใช่
ตรงขนมปัง
นี่ไงเครื่องปิ้งขนมปัง
ไง
โอ้
นี่ไง
อะไรอ่ะใครเขาเอา
เฮ้ย
กุญแจมาใส่ในนั้น
นั่นนะสิมันสงสัยเอากุญแจมาเอ้าแต่มันไม่ใช่สีเหลือง มันเป็นกุญแจสีส้ม
มันคือสีส้ม
สีส้ม
เพราะฉะนั้นมันมีประตูสีส้มอีก ประตูสีส้มอยู่ไหนอะ
ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆเตา
ประตูสีส้ม ในหาดูหน่อยประตูห้องเนี้ยมันจะมีประตูสีส้ม
อยู่ใกล้ๆเตาไง
อยู่ไหน
ใช่ไหม
ตรงข้างๆ
ไหนอ่ะ
อ๋อตู้อ่ะมันเป็นตู้มันไม่ใช่ประตู
อู้
มันเป็นกุญแจตู้
อ๋อ
กุญแจตู้
อ๋อ
กุญแจตู้มันอยู่ไหน
แต่ว่าแต่หิวแล้วว่าไก่นี่กินยังไงอ่ะเขากินกันยังไง
เราต้อง
ต้องไปหามีดมาสับอ่ะ
หามีดมาหั่น
ใช่
หามีดมาหั่น
เราจะได้กินกันครบ
เราหิวมากเลยอ่ะ
เราเดินมาหลายห้องแล้วเราก็หิวอ่ะ
นะ ทำไมจานเขาเตรียมมาสี่อ่ะ
แล้ว หรือว่ามีดมันจะอยู่ในตู้ไหม
เรามีสามคนเอง
เรากุญแจไปไขดูไหม
ตู้นี้เหรอ
ลองดูไหม
ลองดินี่
เออเอาไขเอา อึ๊บดูดิในตู้มีอะไรนี่ไงมีมีดจริงๆด้วย
เออเรามาผ่าไก่กัน
พาไก่กินกันมื้อนี้เป็นมื้อเด็ดเราได้
อุ้ย อีพอตเตอร์
ฮะ
กินไก่
impostor อะไร
โอ้น่าจะเป็นไก่งวงนะ
เฮ้ย
ตัวใหญ่มากเลย
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงเฮ้ยนี่ไงได้กุญแจอีกแล้วเย่ไปต่อกันเลย
กัด กัด
ไปห้องนั่งเล่นกัน
กัดมาหมด
ปึ๊บ
ห้องนั่งเล่น
กุญแจอยู่ในปาก
ห้องต่อไปเป็นห้องอะไร
เอ้าพูดว่าห้องนั่งเล่นก็มาแล้ว
ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นอยู่ไหนเนาะ
ใน
แล้วต้องให้
คิดก่อน
ลิ้นชักเคยมี
รีโมทกับเด็กอ่ะเด็กมันอยากได้รีโมท
รีโมทนี่ไหมที่เราถืออยู่อ่ะ
รีโมท อ๋อที่เราเก็บมาจากห้องนู้นไง
ใช่
แต่เราเปิด
นี่สวัสดีนายเอารีโมทไป
เฮ้ย
ดูทีวีนะ
แต่เราเปิดอันนู้นได้ไงอ่ะ
เจ้าเด็กน้อย เออดูรายการแมวไง
เออ
แมวหรือหมา
ป๊าป๊า
เอ้านี่ไงหมาไปดูด้วยแล้วเราก็
ลูกคาบิบาร่า
มันอยู่ที่หมานี่ไงทุกคน
หมามันมาดูด้วย
หมามันไปแล้วมัน
ป๊าป๊า
หมามันนั่งทับอยู่นอนทับอยู่
หมามันคาบอยู่
เฮ้ย
เออนี่ไง
ป๊ามีอย่างหนึ่งนะ
อะไรอะ
เดี๋ยวก็พูดอะไรให้
มีการ์ด
พูดว่า
เมื่อกี้ รีโมทมันเปิดมันได้ไงวะความจริงมันคนละรุ่นกันนะหรือมันรุ่นเดียวกัน
มันน่าจะเป็นรีโมทอัจฉริยะเปิดได้อุ้ย
เออเปิดได้สองเครื่องเลยอะ
ตัวอะไรเนี่ย คาบิบาร่า
รีโมท
คาบิบาร่า
อะไร เรามี
รีโมทรุ่นเดียวกัน
เออ แล้วเราต้องหาอะไรอีกอ่ะเราต้องหาอะไรอีก
ลม รีโมทโดเรมอน
<laughs>
รีโมทโดเรมอน
โดเรมอน เอ้ยเด็ก
หมาชอบใจใหญ่เลย
เด็กกับหมา ชอบใจนั่งดูตาแป๋วเลย
ตา
ดู หมาดูตัวเอง
ตาหัวใจ
มาดูเพื่อนมันดูเด็กดิ น่ารักจังเด็ก ไหนพูดคำว่าน่ารักดิ
น่ารัก
<laughs> น่ารักเลยเหรอ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมง
ไปค่ะ
บ่ายสามเออใช่ใช่
นี่ไงดูนาฬิกาสิ
เออใช่หมายสามนี่
อันนี้เราหาอะไรนะหาการ์ดหรือหาอะไรนะ
เฮ้ยตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้เราหาอะไรอยู่
ได้เร็วฟ้าได้เร็ว ออกไปกันเลย
อยู่ไหน นี่ไงเจอแล้วเหรียญ
ประตูขาว เราต้อง
เอ้ยแต่วันนี้เราต้องไปโรงเรียนนะ
ใช่เลย